สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะทุกท่าน บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหก ตารางวาค่ะ มีโฉนดนสสี่จอคุดแดงนะคะ ราคา เก้าแสน บาทนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทุกท่าน ใกล้ตัวอำเภอนะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ ใกล้ถนนดำนะคะ บ้านหลังนี้มีขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมที่จอดรถและที่ว่างหลังบ้านอีกนะคะทุกท่าน ใกล้ชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้าน ฟรีค่าโอนและค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศบริสุทธิ์วิวธรรมชาตินะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับพักอาศัยนะคะ ท่านใดสนใจกำลังมองหาบ้านพักอาศัยเป็นส่วนตัวแบบนี้นะคะ เข้ามารับชมก่อนได้เลยค่ะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่บ้านกลาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหก ตารางวานะคะ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะทุกท่าน แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ หลังบ้านนะคะ ท่านได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยกันอีกนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ารับชมกันได้เลยนะคะ ติดติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน เป็นเบอร์เจ้าของโดยตรงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ